ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันกับเพื่อนของผมที่มีชื่อว่าเดย์นั่นเอง ให้เพื่อนนายพูดหน่อยสิเพื่อน
เด็กเวน
ขอโทษด้วยสำหรับเสียงรบกวนที่มีทุกอย่าง
ไอเด็กเวนเด็กมา
ใช่ ขอโทษด้วยนะครับกับเสียงของกัดเพื่อนเพื่อนเพื่อนแย่ของผมที่เขาน่ะ ชอบชอบเอาแต่ด่า
ถ้างั้นไม่คุยด้วยแล้วนะ
ด่าทุกคน
โอเคถ้างั้นไม่คุยด้วยแล้ว
เออ ช่างมัน
ก็เราทำคลิปอยู่ โอเค
ขอโทษนะ
โอเค วันที่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยไหนบอกจะกินน่ะ
วัน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งแล้วพวกเรานั้นได้ได้ได้อยู่ในถ้ำกัน
กินคนเดียวก็ได้
เกิดมาแล้วก็อยู่ในถ้ำกันเลย
อืม ใช่ เออขุดก่อน
ขุดดิขุด
มันมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเพิ่งเห็นเมื่อกี้
อ๋อเหรอเพื่อน
ขอดาบหินในละกันป้องกันตัว ตอนนี้ตอนแรกผมก็ได้เตรียมของไว้แล้วนะครับ เอาไว้เอาสำหรับเอาชีวิตรอด
ใช่ผม ผมได้เตรียมของเอาไว้เหมือนกัน
สำหรับเอาชีวิตรอดนะครับ
ใช่ ผมก็เตรียมไว้เหมือนกัน
ไอเด็กเว้น
ใครมันพูดเนี่ย อย่าอย่า
ไอ้กัส
อย่าให้รู้นะ ก็เกิดรู้อะไรจะไปด่าพ่อแม่มัน
ฮะด่าพ่อแม่เหรอ ได้
อ้าว โฆษณา ขอโทษขอ
ขอโทษดิ
ขอโทษนะครับ ที่มีโฆษณาอาจ อาจยุ่งกับคุณ เพราะผมอ่ะอาจ อาจจะมีโฆษณาเยอะหน่อยนะ ไอ้เพื่อน
ช่วยด้วย
โอ้ยเพื่อน หวังว่านายจะไม่ตายนะ
ไม่ตายแล้วขุดบล็อกบนหัวด่วนๆเลยโอ้เดี๋ยวตาย
โอ้โห นี่เพื่อนนายจะตายขนาดนี้เลยเหรอ งึกงึกงักงักเลยเนี่ย
โอ้ยเลือดเหลือนิดเดียว
กินอาหารเลย กินอาหารเลยเพื่อน กินอาหาร
โอ้โห
กินอาหาร
อัด โอเค
อัดคลิป มันจะเปลี่ยนกลายเป็นอัดคลิป กลายเป็นอัดคลิปเถื่อนแล้วเนี่ยเพื่อน
เพื่อนทำไมมันมีสองอันนะแอปเปิลทองอ่ะ
โอ้ ฉันมีหลายอัน
เอาไปลูกหนึ่ง
อัน ในตัวฉันอะ ในตัวฉันมันมีหลายอันมากเลยเนี่ย โอ้ย ใส่ชุดเกราะก่อน เนี่ย มีแค่เนี้ย
ใช้มือทุบหิน เฮ้ยมือเลือดออก
เฮ้ยเพื่อนในออกมาก่อน
เห็นมือไม่เลือดออกเห็นแดงๆที่มือไหม
เห็น เห็นตั้งนานแล้วมือ
เนี่ย เนี่ย
เออเรารู้
มาเดี๋ยวปักไฟให้
โอเค ใบลาออกจัดการเรียบร้อย
ไปไปกัน ออกจากทำการไปหาอาหารต่อ
ป้าพิงบอกว่าอย่าขึ้นที่นอนไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ขึ้น
อะไรเขาไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้นั่ง
ก็นอนก็ไม่ได้
เขาไม่ได้เอาตัวขึ้น
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเดี๋ยวน้องยิง
ไม่ได้หรอกเออการ์ด
เฮ้ยทางนี้ทำไมมีถ้ำอ่ะรู้สึกเหมือนมีถ้ำอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
อ่า
โอ้ยทางนี้ทางทะเลทรายทางนี้
อยู่ไหน
อีกทางนึงมีหรือเปล่าดูหน่อย
นี่เร็วจ้า
มานี่ ลองไปทะเลทรายกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ำเพื่อน
เฮ้ยทางนี้มีอีกมีอีก
โอ้เหรออู้ แต่แต่มันจะไม่มีเหล็กนะเพื่อน
ดูก่อนนะมีหรือเปล่า
ก็เกิดนี่ไงไม่มี
อืมเราลองขึ้นกันไปไหม
ไม่ขึ้น
ขึ้นเรา
ไม่ต้อง
เราจะกลับไปที่โลกปกติหรือว่าจะไปทะเลทรายดีอะ
กลับไปที่โลกปกติเถอะ กลับบ้านกัน
มันใกล้จุดเกิดพวกเราเลยนะ
เออ
ไปขึ้นไป เก็บปลากลัวอยู่แล้วอะ กระโดดเอ้ยต้องกระโดด งึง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 งัด
เฮ้ยหยุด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 
เดี๋ยวเนี่ยไม่ได้ใส่เกาะเสียดายเกาะตายเลยเนี่ย เนี่ยทำเอาอ้าเฮ้ยเจอถ้ำ
อุ้ยแต่เราก็เจออีกถ้ำหนึ่งนะ
นี่ไงเออเขาเห็นตั้งนานแล้ว
โอเคเรียบร้อย
ลงถ้ำกัน
เรียบร้อย
อ้าวตัน อ่ะทุบถ้ำแม่งเลยให้มันพังถล่มลงมาเลย ตรงทรายตรงเนี้ยแล้ว เฮ้ย เนี่ยทุบตรงนี้หน่อยตรงนั้นน่ะ
ได้เอ้ย
มาละ
ผิดอันเพื่อนผิดอัน
ปิ้ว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 
วะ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 
เร็วพังพังถ้ำนี้เลย
ว้าว
พังถ้ำนี้ทรีเนี่ยจะขุดตรงเนี้ย ทรายมันจะร่วงลงมา เรียบร้อยทราย
อืมเรียบร้อยดีถ้ำนี้
เออพังตรงนี้ด้วย
อะไรยังไม่ทันลงไป โอเคไม่มีไม่มีอะไรเลย
ตันนะ
เออตัน
ทำไมถ้ำทะเลทรายไม่ค่อยดีเลยพาลมมันดิแถวเนี้ยทรายมันเยอะนะ
ก็ก็เรา ก็เราบอกแล้วว่ามันไม่มีเหล็กทะเลทรายอ่ะ มันไม่มีเหล็กหรอก
พังให้หมดเลยฟอย
เฮ้ยอย่า กันไว้ดิ
ไม่มีอะไรใช่ไหมพังให้หมด
เดี๋ยวทำไมมันลอยได้วะบล็อกนั้น
เอาเองค้างอะดิเออเอาไม่ใช่มันลอยได้อยู่แล้ว ทุบ
ที่เราค้างก็เพราะมันอาจจะเป็นเพราะนี้ก็ได้เพราะเราถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยมันน่าจะผ่านมาสองวันแล้วนะเดย์ใช่ไหม
ไม่อันนี้เพิ่งวันแรกเองนะ
เออใช่เพิ่งวันแรก
อาจจะเป็นสองวันแล้วก็ได้ผมไม่รู้นะช่วยบอกผมที
ใช่
เพราะเราไม่ได้ขึ้นมาจากถ้ำนานมาก
ใช่
งั้นเข้าไปวันที่สองเลยครับไป
วันที่สองของเราวันนี้ วันนี้นั้นผมผมมีภารกิจก็คือ ผมมีภารกิจก็คืออยากข้ามข้ามเกาะ
เจอเอ้ยเมื่อคืนอะเมื่อคืนเฮ้ยเราจริงมี skeleton เกิด
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำไมเลือดไม่ลดเลยเนี่ย
ไม่รู้
ดิดิ
กินแอปเปิลทองไงลืมแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเพื่อนรีบขึ้นมาโอ้ยติด อ้า
Hey, Cletus.
โอ้ โอ้หลังจากที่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 เมื่อกี้มีโฆษณาโอ้เรียบร้อยโฆษณาหายแล้ว
ไอ้กดอัดปิดคลิปทำไม
ไม่ได้ปิด กด stop เฉยๆอ้าวเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเบื่อไงเห็นโฆษณาไง
ทำไม ลืมเอาไว้นั่นโต๊ะครับขึ้นมาจากถ้ำโอ้ไม่ได้เอาขวานไม่มีขวานใช่ด้วย
โอ้ไม่ต้องห่วงเพื่อน
อ๋อมีไม้อยู่แล้วในตัว ครับเรียบร้อย
อะไรวะติดแขนอืมตกตก
เนี่ยเขาเอาไอ้มาให้แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีเหล็กบ้างไหมอ่ะเผาเหล็กหน่อยดิ
ไม่มีเหล็กเลยในตัว
อ๋อไม่มีอาวุธเหล็กยังเอาไปทำหมดเลยอ่ะ ไปทำกรงทำเกราะหมดเลย น้ำตาจะไหล โอ้โหน้ำตาจะไหล
เร็ว
ไม่เรื่องโฆษณา น้ำตาจะไหล
หยุดอย่ามา
ครับขวานกันเลย
อ้า
ตัดไม้กัน ตัดไม้ตัดไม้
ไอ้ฟาดไอ้เด็ก
เดี๋ยว ตัดไม้กัน
เจ็บ
ตอนนี้ใกล้วันที่สามแล้วนะครับมันใกล้มืดแล้วนะเนี่ย เราสร้างบ้านเล็กๆกันอยู่ก่อนเป็นกระต๊อบมาเรามาสร้างตรงนี้กันอย่าไปสร้างในป่าเลย
พวกเราพวกเราสร้างบ้านคนละหลังแล้วกัน
ใช่
นี่ไม่ต้อง
ฉันอยู่บ้านหลังนี้แล้วกัน
โอเคโอเคนี่งั้นเราอย่าทำแบบนี้แล้วกันนี่แบบง่าย
เป็นบ้านกระต๊อบเล็กๆประมาณเนี้ย
ๆเราเล็กเกิน
เธออยู่ใกล้กันได้นี่เห็นไหมต่อบล็อกขึ้นมาได้นะ แล้วต่อตรงไปตรงนี้
ช่างมัน หยุด โอ้เหรอ โอ้เหรอโอเคโอเคครับครับเอ้ย เพื่อ ทำเพื่อ เพื่ออะไร
เอามีท็อตไหมน่ะ เนบูท็อตอะ
เพื่อ นี่
พูดคำว่าเพื่อทำไม
เพื่อ
เพื่ออะไร
ไม่รู้
เอ็งพูดเพื่ออะไร เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันสว่างอะ แคมป์ด้วยตรงนั้น เห็นปะ อ้าว
เอาโฆษณาอีกละ
เนบูทัชเฮ้ยเดี๋ยวของเขาสูงแค่สองบล็อกไม่นะ
ส่งบล็อกเหมือนกันใกล้ๆหัว โอเคเพื่อน นายนายเจ็บเป็นไงบ้าง เจ็บไหม
มันทำจิ้มมากๆเลยแหละ
โอ้เหรอ โอ้
เออไม่มีอะไรทำเลยโต๊ะครับก็อยู่ข้างนอก
ไม่ต้องห่วงโต๊ะโต๊ะครับ
เฮ้ยเราขุดเชื่อมต่อกันได้นะถ้าเกิดเราพังกำแพงอะ มาเชื่อมต่อกัน มาเชื่อมกัน มาขุดเลยเพื่อนขุดเลยเราเชื่อมกันได้ ถ้าเกิดเรามีท็อตอะมีบล็อกไหม
อะไรเพื่อน
เดี๋ยวมาเชื่อมต่อกัน เนี่ยอุดบล็อกข้างๆหน่อยรอบข้างอุ้ยโทษทีโทษทีโทษที เร็วเรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนนายนายดูข้างล่างนี้สิ
ทำไม
หันหันหันข้างล่างดิตรงนั้นอะ เอ็งเห็นอะไรไหม
เห็นตัวครับ
เฮ้ยใช่ไงนั่นโต๊ะขาฉันเอง
ใส่ ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาเออเฮ้ยอ่ะคุณบล็อกข้างบนหน่อยหมาลำซิ่งมากจะมาอีกแล้ว เร็วข้างบนไม่ต้องมีบล็อกหรอกไม่มีแฟมพร่อมหรอก เดี๋ยวหมอลำซิ่งข้างๆจะมาอีกแล้ว
ยกเว้นแมงมุมนะ
เออไม่เป็นไรถ้าเกิดเราไม่ตีมันมันก็ไม่ตีเรา
เฮ้อ
แมงมุมอ่ะจริงๆถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้เรามากมันก็จะตีเราอะนะ เร็วจะเกิดหมอลำซิ่งข้างๆอีกแล้วโอเคมาละ เราควรจะทำสูงอยู่บล็อกหนึ่งนะ มาต่อบล็อกขึ้นมาหน่อย มาดูเหตุการณ์ อย่าให้มี skeleton ก็พอ แค่นั้นแหละ เนี่ยตรงนั้นโคตรสว่างเลย ตรงนั้นอะดูดิ เนี่ยตรงนั้นอะเห็นไหม
โอ้ ลาวาไง
ไม่หรอกนะอาจจะเป็นถ้ำที่เราปักท็อตก็ได้นะ
เออใช่ไง
เออมีแมงมุมอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามของเรา
นะ
นู่นน่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นเห็นอะไรแดงๆดำๆทำมึนทำมึน
เออ เห็น เห็น
เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาส่องเองนะ สูงขึ้นมาอีกบล็อกนึงก่อน
เออแป๊บนึง
ไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัย
นี่ เฮ้ยรีบรีบเข้ามานะ
เฮ้ยแมงมุมขอดูขอดูข้างบนนะมีไม้พอไหมสร้างบันได
ไม่ไม่พอ
สร้างบันไดหน่อย เขามีไม้อยู่นะมีอยู่ประมาณสิบสอง
ลำซิ่งไทย
หมอลำซิ่งจะมาอีกแล้ว
ลืม
เดี๋ยวเราให้เล่นไหม
อะไร
เดี๋ยวเราให้เล่นไหม
อะไร
เนี่ย
เออขอบใจ
อยากเล่นไหม
อยากแต่
งั้นเราไปเล่น
แต่นายนั้นทำคลิปก่อนนะ ทำคลิปในโทรศัพท์ฉันนะ
เอ๊ะ
แต่ก็เกิดมีโฆษณานาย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 กด กด stop โอเคไหม
จะมืด
สวัสดีฟอยเอ้ย
โอเคและอย่าลืมพูด
สวัสดีเด
ตรงนี้หน่อย เมื่อกี้เปิดดูสักไอ้จะเป็นหมอลำซิ่งข้างหน้าเนี่ย
เอาไปเอาไป
โฆษณามันชอบสะดุด
เอาไปให้ ให้ให้ไหมให้เราเราให้ไปแล้ว
โฆษณาเอาเถอะมันมืดแล้ว อ่ะมันมืดแล้วนี่ มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว
มืดหมดแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่เห็น
ตอนนี้เราก็กำลังเข้าสู่คืนที่สามแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ
ก็บ้านเล็กๆไง
อ๋อฮะบ้านเล็กๆเนี่ยนะ
บ้านกระต๊อบไง ยังเรายังไม่ได้สร้างบ้านสร้างบ้านตอนเกือบจะหนึ่งร้อยวัน
ทำไมเราไม่ไปตัดขนแกะมาวะ
เอ้าก็ไม่มี ไอ้ตัวไอ้ตัวมีเหล็กปะล่ะไอ้ฟอยมันเอาไปทำชุดเกราะหมดแล้ว
ก็ไม่มี ก็มีแต่หินอะ
เนี่ยเอ็งมีชุดเกราะเดี๋ยวเขาไม่มีชุดเกราะเห็นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอพูดหินหน่อย เราอยากรู้ว่ามันจริงไหม
ไม่นี่ตรงนี้ ไม้มีให้ขุดไม่ขุดเสียดาย นี่
ก็เราก็เรามีหินอยู่หลายตัวอยู่แล้ว
ตรงนี้ เขาขุดให้ดูแล้วเนี่ย อยากโดน skeleton ไอ้นั่นแย่ตูดอะ
ทำไมวะทำไม่เป็นแล้ว
ตรวจสอบอ่า
อ้ามันขุดเอง
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเอ้าค้าง เนี่ยตรงเนี้ยเห็นเนี่ยไม่มีอะไรหรอก ใกล้
โอ๊ยมันแหลกอะ
มันแหละก็เพราะเราทำคลิปอยู่ไง
เห็นแล้ว
เห็นอะไรสว่างสว่างตรงนี้
เห็น
อยากอุด
ทำไมทำไมถึงอุดไว้ล่ะ
โอเค
เราไปดูซอมบี้ไง
โอเคท่านผู้ชมทุกทุกท่านก็ก็แค่นี้แหละ แม้แต่จะไม่ครบหนึ่งร้อยวันจริงๆแต่พวกเราก็ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้มากขอบ
บาย
ไอ้ไอ้ฟอย
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์
ให้ฟ้ามันเล่นทำไมอะหรือมัน
เราให้มันเล่นตรงไหน